สวัสดีครับ กลับมาพบกับ commodust Channel กันอีกครั้งนะครับผม วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Dead by Daylight เป็นเกมที่ผมอยากจะอัดมาก อยากอัดมาก ย้ำเลยว่าอยากอัดมาก แต่ว่าคอมเก่าผม คอมผมอะสเปคมันโคตรต่ำ ผมพยายามอัดหลายครั้งแล้วแต่มันค้าง จนผมต้องไปอัพสเปคใหม่ ไม่ได้อัพขึ้นเยอะหรอกฮะ ก็นิดๆหน่อยๆให้มันพออัดได้ โอเค แต่ว่าต้องปรับเป็นภาพกราฟิกต่ำๆหน่อย ก็พอเล่นได้อยู่ ครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลย ก็มาลุ้นกันนะฮะว่า <coughs> มันจะรอดไปได้สักกี่น้ำ เล่นเกมเนี่ยผมว่ายังไงเล่นเป็นคนหนีก็ มันได้อารมณ์มันลุ้น มันหนุกหนานกว่าเล่นเป็นคนล่า <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอเวลาไปหาห้องก่อนนะครับผม เอาละครับ ได้ผู้ร่วมชะตากรรมกันครบแล้วครับผม เราจะไปลุยกันแล้วฮะ เป็นกำลังใจให้กับ commodust ด้วยนะครับผม ขออย่างเดียวแล้วแต่ว่าขออย่าตายเป็นคนแรกเลย ทำใจไม่ได้เลยเวลาตายคนแรก โคทาวเวอร์ ขอร้องอย่าได้ยินเสียงกระดิ่งเลย โอเค ไม่มีเสียงกระดิ่ง นั่นไงได้ยินแล้ว เดดเด้ตัวล่องหน ตัวที่ผมไม่ถูกสุดๆเลย หนีไม่ค่อยจะพ้น จะมาวนทำไมวะ ไปตรงอื่นไป แม่งเสียดายกล่องพยาบาลอีกกู อย่างกูเนี่ยน่าจะฮิวเพื่อน เอาตัวเองยังไม่รู้รอดหรือเปล่า ชิปตรงหน้ากูเลย ตุ้งติงตรงหน้ากูเลย อย่ามาไล่กูครับ คนอื่นเยอะแยะเลยครับ อย่ามาตามผมเลยนะครับ อย่าตามค่อยเลยครับ ยังไล่กูอีกเหรอ เว้ย เฮ้ย มึงเลิกตามกูเหอะขอร้อง เข้าตู้หาป้ามึงเหรอ เห็นปะวะ ไปแล้วไปแล้ว โอเคออก เชี่ยตูบแถวกูอีกแล้ว ไปที่อื่นบ้างเหอะ ไปที่อื่นบ้างเหอะ เฮ้ยเห็นแวบๆเมื่อกี้ เพื่อนๆปั่นไปนะ ปั่นปั่นปั่นมาร้องไงแล้ววะ นี่ไงอันนึง อยู่นี่อยู่นี่ ยังไม่มีใครโดนหวด เป็นเรื่องที่ดี เฮ้ยเห็นอะไรแวบๆ กูอีกแล้วมึงไล่กูอีกแล้วโอ้ยตันชิบหาย โดนแล้วหนึ่งดอก ทำไมต้องกูด้วยวะ คนอื่นตั้งเยอะตั้งแยะมึงไม่ไปไล่ นักวิ่งทีมชาติเว้ยกูชาติไหนก็ไม่รู้แหละ อึดจุบโอ้โหทีที่สองพอดีครับไม่รอดแล้วกู <laughs> ทำไมต้องทำกับเขาอย่างนี้อ่ะ คนอื่นมันก็ไม่เป็นไรเนาะโอ้โหแล้ววิ่ง วิ่งมาสักใกล้ตะขอเลยกู ไปแล้วไปแล้วมาช่วยกูเร็วมาช่วยกูเร็วมาช่วยกูเร็วมันไปแล้ว มาดิมาดิมามันไปโอ้มันกลับมาแล้วว่ะโทษโทษ มามาออกมา แม่งวนกลับมาเร็วจังวะ ไปไปไป นั่นไงซวยเลย ขอโทษจ้ะ ไม่น่าโอ้เพื่อนกูไม่น่าเลย ไอ้พวกมึงอ่ะรีบมาเร็วโดนฮิวไปแล้วคนนึงเร็ว จังหวะเนี้ยจังหวะเพื่อนโดนฮิวโอ้โหพวกมึงช้า โล่งทางแม่งโล่งมาช่วยกู <laughs> please นั่นแหละมา ขอบคุณขอบคุณมึงเลยไปไหนกูอยู่นี่ ช่วยกูดิ <laughs> โอ้โหมึงทำอะไรของมึงเนี่ย กูอยู่นี่ <laughs> ไม่ช่วยกู วิ่งเลยไปเฉยเลยว่ะ แม่งโอ้โห ขอบใจขอบใจ โอ้มึงรักษากันตรงนี้เลยเหรอ มันมาแล้วเว้ย ไม่ไปหาที่สงบสงบกันก่อนเนาะ ไปช่วยเพื่อน ตรงนู้นยังทันอีกไหมวะ กูไปแล้ว กูไปแบบ ไม่เกรงกลัวสิ่งใด วิ่ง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 อยู่นานไม่ได้ ช่วยใส่กูวิ่งทันที ถ้ามึงอยากให้กูรักษามานี่ ใครคลานอยู่วะ อยู่ไหน ไหนวะมัน โอ้ยโดนหิ้วโดนหิ้วโดนแขวน ยังไม่ได้ซ่อมเครื่องเลยเนี่ยมัวแต่ช่วยเพื่อน ขอโทษครับ มือมันลั่นครับ แม่งเจอตัวหายตัวแล้วทำอะไรไม่ค่อยถูกเลยเว้ย เดาทางมันยาก แม่งเพื่อนตายไปคนละ แต่ว่าคงจะไม่มากองแกงกองแกงข้างหลังกูนะ เชี่ยมาจริงๆด้วย ไอ้เหี้ย แม่งมาจริงๆด้วยว่ะ ชิปหายตายโหงแล้วกู จะรอดไหมรอบนี้ ทำไมวิ่งช้าทั้งว่าตัวกู ขอโทษ ขอโทษแต่วิ่งเร็วกว่านี้ได้ไหมอ่ะ โอ้โห โคตรลุ้นอ่ะ แล้วเพื่อนซ่อมเครื่องกันไม่ได้เลยเหรอวะกูวิ่งรอให้ตั้งนานแล้วเนี่ย ยังตามกูมาอยู่ปะวะ วิ่งผ่าน โอ้โหตรงหลังกูอีกแล้ว เย้ย ไม่โดนเว้ย โอ้โห <laughs> กูไม่รู้ทางนี้มันมีทางออกกูขอโทษ รอดยากแล้วกู ไอ้พวกเพื่อนแม่งก็ซ่อมเครื่องกันไม่ได้สักทีเว้ยวิ่งแม่งรอโคตรนาน พวกมึงก็ยังซ่อมกันไม่ได้ คุ้มค่าเสียงกูไหมเนี่ย แม่งก็ตามกูเหลือเกิน กูตั้งเยอะตั้งแยะมึงก็ไม่ไป ก็ต้องมาเดินตามกูเนาะ เห็นกูหรือเปล่าวะ กองแกงเมื่อกี้พอเห็นกูหรือเปล่าวะ หาที่สงบสงบรักษาตัวก่อนนะ ตรงไหนดี อย่าร้องดังดิ โอเค โอเคโดนหัวกันไปคนละทีแล้วนี่หว่าเพื่อนกู เครื่องปั่นอยู่ไหนเครื่องปั่น ตรงนี้ตรงนี้ต่อต่อต่อ อย่าเพิ่งมานะเว้ยขอร้อง มาอีกแล้วเหรอ แม่งวิ่งไล่ใครมาวะ ไอ้เหี้ยแม่งเพื่อนลากมา ต่อหน้าต่อตากูเลย ไปยัง ลาก่อยนะ โอ้โหแม่งอยู่ใกล้โคตร มึงแขวนซะโคตรใกล้เลย นั่นไง เห็นกูเปล่าวะ เห็นกูแล้ว เห็นกูแล้ว เฮ้ยทำไมตัวกูวิ่งช้าแปลกๆวะ กะจะไปช่วยเพื่อนซะหน่อยแม่งเสือกเห็นกูอีก เพื่อนจะตายแล้วเพื่อนจะตายแล้ว โดนแล้วกูหนึ่งดอก ลามหาอีดำ ดำช่วยกูด้วย ไม่ตามกูใช่ไหมไม่ตามกูใช่ไหม ดีมากอย่าตามกูเลย เดี๋ยวกูไปหาที่รักษาตัวก่อน อย่าร้องดังจ้า โอ้โหจริง อีกาเป็นฝูงเลยตรงนี้ เอากล่องพยาบาลหมดเวร ใช้ได้แค่นั้นเองเหรอ อู้ตรงนั้นเห็นแวบๆ ซ่อมเพิ่มไม่ได้เลยอ่ะ กูหา generator แล้ว โอ้ยกูอีกแล้ว โอ้ ไม่รอดว่ะ เอา what คือ what อะไรวะ ก็เมื่อกี้ยังเหลืออีกสองคน กูตายเลยเหรอยังไม่ทันโดนแขวนเลยนะเว้ย ได้ที่หนึ่งเว้ย อ๋ออีกสองคนหลุด ไม่หลุดก็ออกไปก่อน มันก็เลยจบเกมเลย เฮ้ยมันขึ้นว่าผมหนีได้วะ หรือว่าฆาตกรหลุดวะ <laughs> รู้แล้ว ไอ้ฆาตกรหลุดแง่แง่ Love you forever ครับ ขอบคุณครับที่คุณแบกผมขึ้นบ่าแล้วคุณก็หลุด <laughs> โอเคครับผมงั้น วันนี้คลิปนี้ก็ขอจบกันไปเพียงเท่านี้ก่อนฮะ ตื่นเต้นฮะตื่นเต้น พูดติดๆขัดๆเลย <laughs> โอเคเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับสวัสดีครับ